หลังที่หาพี่น้อง โอ้ย โอ้ โอ้ อันนี้บิ๊กเลยเว้ยบิ๊กเลย
โอ้
บิ๊กเลย
นี่ดิ
โอเคพี่น้อง โอเคครับ ครบเพิ่งยังไง โอ้ขึ้นมานี่พี่น้อง นี่หลังแรกครับ สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวปูอีสานมาทินครับมื้อนี้พามาใส่เบ็ดพี่น้องเหยื่อเขียด นี่ครับเหยื่อเขียด พามาลองใส่เบ็ดเบิ่งว่าสิคือบ่ไม้ไหมครับไม้น้อยๆ ไม้หน่อย มาลองมึงครับ เขียดกระต่ายหมดพี่น้อง โคตรจะหอดวันเสาร์
โอ้ยมันเอาขยะมาทิ้งอะไรนะ
นี่พี่น้องตัวแรก ตัวแรกครับ เอานี่เลย โอเคครับ พี่น้องตัวแรกครับ หลังแรกผ่านไปครับพี่น้อง หลังสองพี่น้อง หกปดครับ หกปดพี่น้อง ทำเลกับหกหกใส่ร่องเบิ้ง โอเคครับหลังสองแล้วแล้วไปพี่น้อง หลังสามพี่น้อง หกพี่น้องหก เห็นเนี่ยบ่เห็นเนี่ยจะว่ากันครับ หก โอเคครับพี่น้อง หลังสามครับ เดี๋ยวว่าปูเขาโตใส่กันเด้อพี่น้องใส่ยากโพด เดี๋ยว ใส่แล้วมือเสามาพอกันครับ ครับสวัสดียามเช้าๆมื้อนี้สิพามายามเบ็ดพี่น้องใส่ไว้เมื่อวาน เบ็ดสิบห้าหลังแล้วก็มุ้งสี่หลังครับมาเช็คไม้ใหม่ หมานอหมานกะเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับพี่น้องเมื่อคืนฝนตกแห้ง อันนี้ก็ฝนตกอยู่พี่น้องนี่ ฝนตกลิ้นอยู่พี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิเป็นยังไงครับไปไปลุ้นน้ำกันพี่น้อง สองครับ
คันเบ็ด
คันเบ็ดอยู่ไสล่ะ นี่คันเบ็ดพี่น้อง นี่คันเบ็ดเด้อ เอามือกล้องมาถ่ายมาจับกล้องไอ้นี่ คือยังเห็นในตัวเขียดแล้วโอ้ยหลุดอีกแล้ว พี่น้องเอ้ย
อืมหลุด
หลุดอีกแล้วครับ
มันดึงกินแต่มันหลุด
เดี๋ยวไปลุ้นหลังสามครับ หลังสี่พี่น้อง หลังสี่ครับ
อู้ปลาบูไม่ใช่ปลาช่อน
ปลาบูหรือปลาช่อน เรียบร้อยเลยพี่น้อง
ปลาช่อนแล้วปลาบู
ปลาช่อน เหยื่อเขียดพี่น้อง
ปลาช่อนตัวน้อย
โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกัน หลังที่หาพี่น้อง โอ้ย โอ
โอ้
้
ยเตอร์โอ
โอ้้อันนี้
ยสุดยอด
big เลยเว้ย big เลย
โอ้
big เลย
ตรงนี้ดิ
โอเคพี่น้องมาแล้ว
ดู นี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่ มันต้องอย่างนี้ ไม่ใช่ตัวเล็กน้อย
<laughs> โอ้โห
โอ้แค่แค่นี้ก็ชื่นใจแล้ว
แจมแล้วพี่น้องเอ้ยแจมแล้ว นี่มีแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
โอ้มีแรงแล้ว
มีแห้งแล้วมันมาแล้วพี่น้องมันมัน
เออ
โอเคครับ เอาแล้วพี่น้องหลังที่สิบเอ็ดบัดนี้ โอ้ยเหลือแต่หาง โอ้
โอ้
ยังกัดนะ อะไรกัดนะ
อะไร
หลังที่สิบเอ็ดพี่น้อง
อะไรกลับไปงั้นล่ะ มีมดแดงด้วย
ยังนะกัด
มันมันลอยงั้นเหรอ
ปิงทะเลบ่ ปิงบ่ครับ มุ่งหลังแรกครับ โอ้ โอ้ ครบเพิ่งยังนะ โอ้คือมันพี่น้อง มีหินขาก พี่น้องเอ้ย มันแท้ละ สุดยอดเลยทั้งกุ้งทั้งหอยทั้ง จำจำพี่น้องแจมแล้วแจมแล้ว หลังแรกครับ หลังสองครับมุ่งครับ อืม
หอยเยอะ ปลา
โอ้กุ้งมาหลายเถอะพี่น้องเอ้ย
มีแต่หอย
กุ้งหลายคักพี่น้องเอ้ย
กุ้งหอย
อืม คักเลยพี่น้อง โอเคครับหลังสอง
มีที่ใส่ขึ้นมาด้วย
ถ่ายผม ถืออย่างเดียว หลังสามครับมุง
เอาถ่ายนะ
ตายแล้วไม่ต้องไปกดอะไรมัน โอ้โหโคตรๆเลยวะ กุ้งเมื่อไรแต่ไม้นี่นะเบิ้งพี่น้องเบิ้ง อู้ กุ้งเฮ้ยกุ้งคักเลย อู้ โอ้พี่น้อง
โอ้ยกุ้งเยอะ
อู้ โคตรกุ้งเลย
ขนาดก็สี่หลังแล้วเนี่ย เอามาอีกหลังนึง
หลังนึงครับ โอ้หลังนี่ลั่น
โอ้ก็ยังได้อยู่
ยังได้อยู่ โคตรกุ้งเลย เออ พี่น้องเลยมาที่นี่ เอากล้องพี่น้องมา โอ้ย สุดยอดพี่น้องเดี๋ยวไปสรุปยอดกันครับ ปิดกล้องเลย ครับพี่น้อง สรุปยอดครับมื้อนี้ อันนี้ปลาครับพี่น้อง อันนี้ปลาเบ็ดสิบห้าหลัง อันนี้กุ้งเช็คไม้ไหมครับโอ้สุดยอดเลยพี่น้องมึง แจ่มเลยครับมื้อนี้ แจ่มครับจะได้ขอฝากช่องบ่าวปูอีสานพลัดถิ่นครับ ฝากไว้คลิปหน้าว่าสิมาลงเหยื่อหยังเบ็ดเหยื่อหยังครับ แต่กุ้งมื้อนี้เช็คไม้ไม่เกินคาดได้หลายอี อันนี้ก็ปลาคอถือว่าคุ้มอยู่ครับเบ็ดสิบห้าหลังเหยื่อเขียด ถือว่าคุ้มครับฝากคลิปหน้าแม่เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์บ่าวปูอีสานพลัดถิ่นนำเนี่ยครับเดี๋ยวคลิปหน้าพอไหมครับสวัสดีครับ